สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนบ่าย พบกับช่องเจ้ศรีเช่นเก่าเช่นเคยนะคะ นี่ก็สิมาเอาฝุ่นที่กอกไว้เนี่ยลงไปใส่หญ้าพี่น้องเอ้ย ลงไปใส่หญ้า แล้วก็สิหดเอาคุ อันนี้บ่
พูดตัวนี้
ด้วย
สบายดีพี่น้อง
รถไถนาเดินย่างตามเรานี่แหละค่ะ
ขับดีๆ เด้อ
รถประจำตำแหน่ง
ขับดีๆ เด้อ เบิ่งเด้อ มันเข้าเลขใดจักหน่อย คอหัก นี่นะ สบายดีป้าลุง บ๊ายบาย
เช่นเก่าเช่นเคย บ่ได้ไปไสค่ะ หญิงเจี๊ยบก็บ่ได้ขึ้นมาค่ะ เห็นนั่งกันไปกินปลาอยู่แคมป์หนอง
สนใจตัวงาม
ๆ อยู่บ้านใครบ้านมัน ไม่ตักใส่เต็มนะคะ โอ้ แต่นี่ยังหนักนะคะ
เออ
เอากล้ามอีกแล้ว
บ่ได้ยกเลย จะขึ้นเข้าช่วงเลยเดี๋ยวนี้นะ คัดช่วง
เอากล้ามซอยกันเด้อค่ะ
โอ้ สมาลมแฮงแท้พี่น้องเอ้ย รถบ้านไหนจะมาขับไว้เป็นตาหน่ายแท้ นี่นัด
จับตัวไหม ยก
คนขี่รถ
ยกสอบแรกก็คือบ่หนักนะ สอบสองสอบสามมันหนักเข้าหนักเข้า
เริ่มลอยลงลอยลง
แอ๊บ เปิดประตูไว้ให้ได้เด้อ
ได้จักกระสอบ ฮอด 10 กระสอบอยู่บ่ เร็ว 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 วีนัทเข้าไปข้างในไว้
เข้าไปเด้อ
ใน ไงเงิบ
เมื่อยมาสตาร์ท เมื่อยมาสตาร์ทรถนี่ โอ้ย อรัตพล ช่วยด้วย
ว่ากันยะ
สตาร์ทง่าย
ๆ เอาไป ไป ไป
ลงไปก่อนเธอน่ะ
ปิดประตูเด้ ยันงัวออก หลายหลาย ตกแฮงพี่น้อง สวนหญ้าค่ะพี่น้องเอ้ย ตองแข็งๆ อยู่ ฝุ่นมาใส่ หดน้ำใส่ เดี๋ยวมันก็งามขึ้น ฮอดแล้ว ฟังนี่ละ ตอนนี้แล้ว ตอนนี้แล้ว เอา ยังสิไปใส่อีก นี่ย้อนเข้ามานี่
เอาลงกะขามหัวพี่น้องเอ้ย
โย ทางเข้าก็บ่เฮ็ด
โยนลงแล้วเป็นยังวะ
โยนลงรถมันบ่แตกดอก
มันสิเหี่ยนั่นติ
เหี่ยเล็กเหี่ยน้อย
มัด มัดไว้ มัดแบบนี้ละ เบิ่งยังออก เป็นสิเฮ็ดเออ ไป
อีกวัดสวยๆ
ลมเย็นโหยๆ พี่น้องค่ะ
ลมก็แฮงๆ เนาะ นี่แหละหญ้าสิลงมาใส่ฝุ่นกับพี่น้องเอ้ย ใส่ฝุ่นหดน้ำก็สิงามขึ้นมาอีก คันบ่หดนี่ก็สิตายบ่ได้นี่ หน้าแล้ง โอเคจ้ะ น้ำก็แห้งไวๆ เนาะ หน่อไม้เฮามีบ่ เซาเกิดแล้ว เอาใส่น้องทิพย์ใส่ เอาอันนั้นมาใส่ หดนั่นแหละเฮ้ย ก็อันนั้นซะก่อน ใส่ซะก่อน ต้นหัวสิงไคก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย หลายๆ นะ ก็ได้ก่อ ขายก็บ่ได้ขาย เพราะว่าไผก็มีหมดแล้ว ปลูกไว้ แก่ค่าน้อง เอามาใส่ จังหน่อยเขาก็จังงั้น ตักน้ำมาหดใส่แล้ว ใส่ที่หลายไปนี่ นั่นละ แล้ว ตายหมดซ้ำ ใส่กระดกกระเดียอีก หรือว่าสิถอกลงพื้นแล้วก็จังค่อยฮุบๆ ใส่ก็ได้ ถอกลงกอง มันล้มนี่กินน้ำขนาดได้นี่นะ รถก็คือเอือกๆ แล้วนี่ ปลาที่น้องเขาบ่เหลือบ่ คือยบๆ จะแท้ หรือว่าไปหมดแล้วบ่ ว่างน้ำล้น อ้าว อ้าว
ใส่พอได้
ใส่ฝุ่นกันพี่น้อง
เกี่ยวให้งัวเถิกตัวเดียวนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ถ้ามันงามก็ได้กินหมดแล้วแหละ ซุ่มอยู่เฮือน รดน้ำมันได้
แต่ว่าน้ำน่ะก็เลิกลง เลิกลงเลย เฮาบ่มีไดอันมาใส่ เดี๋ยวก็ต้องรดน้ำนะคะ บ่รดน้ำกะ
ใส่ให้ตายเท่านั้นแล้วกันบ่รดแก โอ้ย ไปทางนั้นนะมัน
ช่วงโควิดก็จะประมาณนี้ละค่ะ ไปไหนไม่ได้
อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาแหละพี่น้องเอ้ย อยู่กับครอบครัว สิไปไสได้
เมื่อยค่ะ สองรอบแล้ว อันนี้ต้นอะไร ต้นคอยเหรอ ไม่ดูเขายังพลัดเลยดิ บ่ได้เอาเสียมลงมา
เสียมเหรอ บ่ได้เอาลงมา ต้นหัวสิงไคเป็นดอกนี่เป็นหยังนี่ วาสนาดีบ่
จักแล้ว
คือว่าเอาขึ้นไปอันอุซา น้องชายปลูกก็เป็นดอกอยู่เลยพี่น้อง ปีก่อนนะ ตอนนี้ปลูกก็เป็นดอก อ่ะ ตายแล้วค่ะ เอา
ใส่แบบ
ไว้เพื่อน้องมันมีนัดใหญ่ก็คือส่งสีใหญ่อยู่ดอกต้นนี้กะ
ไม้ไฟขยุง
พี่น้อง สู้ตาย เจ้ศรีสู้ตาย
โอ้
หญ้าก็บ่ได้น้อยเด้อพี่น้อง หลายเติบอยู่ได้ สองไฮ่ ตายแล้ว ตายอยู่เนาะ
สวัสดีค่ะ มาใส่ฝุ่นหญ้า งัวจะได้กินหญ้าบ่คะ ใส่แบบนี้นะคะ
ฉันเบิ่งแล้วมันสิบ่ได้กินดอกค่ะ ใส่ตอนนั้นมันแห้งมันแล้ง
อ้าว ก็น้ำดีๆ
แม่มันก็บ่ได้โหดจ้ะ
อ้าว ก็ใส่มาทะเลอีกที
อุ้ย เฮ็ดอัน
นางมาค่ะ นางมา
สวัสดีค่ะ บุกมา ลัดท่งมาค่ะพี่น้องค่ะ เขาบ่ให้อันนั้นมา ลัดท่งมาเลย
คันสิมานำทางนะ
เขาลัด
ความในสาย เขาว่าทางเฮือน
โอ้ย นะ แตกเด้อ ใส่
นั่นบ่
พุ่น แตกอยู่พุ่น
อ๋อ มันยังหลายอยู่นะคะ
มาฮอดเครื่องทาง กูลืมผ้าปิดปาก อู้ว่ะ
ว่าอยู่ได้เพิ่นมาหาหมู่เพิ่นใส่ผ้าปิดปากอยู่บ่ได้ว่า
บ่ บ่ได้ใส่ ฉันก็เลยบ่ใกล้นางอยู่นี่นะ เอ้ย ว้าย ยังจับ
พิษงูออกแล้วเด้อบัดนี้
เห็นงูอยู่นี่หั่น
แกงกับปั้น
หมดแล้วค่ะ ใส่ฝุ่นกระเซ็ตแล้วค่ะ เหลือแต่หดน้ำค่ะ นี่ยามใดคนสิแล้ว
ที่ใส่ฝุ่นก็ใส่ อยากถ่ายคลิปซื่อดอกพี่น้อง นางบ่ได้ดูบ่ได้มั่นเครื่องมาลาดอกค่ะ นางเฮ็ดเอา
ค่ะ ให้มันดูแต่อย่ามาลาสีสีนี่ อย่ามันดู อย่ามันสิแตกเนี่ย
ปกตินางก็บ่ได้เฮ็ดหยังค่ะ นางคุยแต่ผู้บ่าวค่ะ
ค่ะ เว้านั่นนี่ก็คือว่าใส่กระจกนี่ค่ะ
ก็ย่านบ่ได้สะท้อนหาฉัน
มาดามบ่ได้รู้สึกกูซาอีหยังเลยเนาะ
เอ้า อันพี่วิคถามว่าเธออยากกินอยู่บ่บักสีดาน่ะ หรือสิกินแต่หมากเขียบบ่คะ
หมากเขียบก็บ่มีกินค่ะตอนนี้นะ จะพาแต่บักสีดาเถอะ
เจ๊เจี๊ยบอยากให้กินอยู่ได้บักสีดาน่ะ อยากให้เพิ่นกินอยู่ได้
เธอว่าอยากให้กินหมากสีดาอยู่ได้เธอ
หามาให้เนี่ยคุณพี่ หามาให้เจซีเนี่ยจ้า
บ่ เรื่องของเรื่องน่ะ นางอยากกินอยู่พี่น้อง แต่ว่านางบ่กล้า นางว่าเสียเข้าปากไปแล้วก็ โอ๊ย มันสิมีนอนบ่ดอ
บ่ลองสิฮู้บ่เนาะ
ฉีดยามาบ่ดออยู่หั่นล่ะ แล้วก็เลยบ่ได้กินค่ะ
เก่งคือเอื้อยเนาะ
ฉันน่ะบ่ได้สนใจนะคะ ฉันโสดเจ็บท้องค่ะ
ก็บ่ได้โซอันนี้เอื้อย ประสบการณ์ก็บ่ได้คือเอื้อยเนาะ เอื้อยผัดว่าสองคน
อยากได้ซ้อนกับเอาเนี่ยจักอย่าง
ผัวหลวง 900 ผัวน้อยเป็นพันค่ะ ไผสิไปกล้าเทียบรัศมีของคนเกิดวันอังคารเนาะ
กิ๊กเป็นแสนค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวก็ตาย
โอ้ย ฉันก็เว้าไปซั่นละ
ไกล
อ้าว ร้องรำทำเพลงไปด้วย
คือเขามีหลายใจจนว่าตาย เออ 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 นอนอมตาม โอ้ย ยามได้สิแล้วค่ะ ขนาดนี้นะ มันสิบ่ได้ไปซื้ออันโฟมบ่คะ ฮะ บ่มีปัญญาบ่ค่ะ นั่งอยู่นอกนั่นแหละ อันละคู่บ่ได้ ช้าเอาบ่ได้บ่
อย่าบอกแม่ดำ
เอากระตุกน้ำเปล่าเนาะ
ร้านน่ะก็จะออกนะแม่ เบิ่งเจซี สูตรเจ้ศรีหดพี่น้อง
สปริงเกอร์ สปริงเกอร์
มาทางพี่
ค่ะ หดน้ำมันใหม่ค่ะ แล้วต้องไปหาซื้ออันนั้นแหละ
เอ้า
มีอยู่
เนี่ย
มันก็ตายกูแล้ว
ความมักง่ายเด้อนี่
เขาว่าแล้ว
แต่มันก็ดีอยู่ มัน
เออ มันเปียกอยู่เด้ล่ะ
เขาเพลินแล้วหรือกูได้สิตายก่อน เอาก้ามค่ะ มาเด้อ มันก็ตายแล้วขนาดนี้
นอกจากว่าเจ็บเพราะลูกอีก
มันบ่ไหวได้ มันต้องเสื่อน
อีพ่อมีได
สิได้เสียเงินอีกแล้วบ่คะ โอ้ ถ้าละก็ง่วงก็บ่ได้กินหญ้านะคะ นี่เป็นพี่น้องคะ เมื่อยแล้วล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้พาบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ขนาดก็คือจะโพสต์ไปทั้งแล้วหรอกค่ะ ว่าลิ้นพาวแล้วพี่น้องเอ้ย ยังไงก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้เจ้ศรี ขอบคุณเด้อค่ะ กักตัวมื้อที่สองพี่น้อง
เข้ามาเป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง สบายดี